สวัสดีนะคะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเติมพลังงานดีๆพลังงานบวกๆให้ทุกๆคนกันดีกว่านะคะกับหัวข้อที่ว่า3สิ่งอะไรในตัวคุณนะคะที่ถ้าปรับเปลี่ยนแล้วนะคะมันจะทำให้ชีวิตนี่ยิ่งปังปุริเย่ขึ้นนะคะวันนี้นะคะเราจะไปเปิดพลังงานของทุกๆคนกันเลยนะคะเลือกมาเลยค่ะมีไพ่ทั้งหมดนะคะ3กอง3สำรับนะคะให้ทุกๆคนได้เลือกนะคะเริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดไปเลยนะคะเป็นกองที่1 2 3แบบนี้นะคะหรือทุกๆคนจะดูตามสำรับด้านบนก็ได้นะคะให้เลือกตามสำรับก็ได้ค่ะ โอเค ถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะป้า สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะนี่นะสำรับนี้นะคะเรามาดูกันเลย3สิ่งอะไรในตัวคุณที่ถ้าปรับเปลี่ยนแล้วนะคะจะทำให้ชีวิตปังปุริเย่มากขึ้นเอามาดูข้อแรกก่อนดีกว่านะคะข้อแรกนะคะคุณจะต้องหัดเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้นะคะเลิกนิสัยที่แบบว่าชั่งใจอะไรเงี้ยนิสัยลังเลอะไรเงี้ยนะคะถ้าคุณตัดสินใจหรือคิดว่ามั่นใจและที่จะทำนะคะให้คุณนะคะทำไปเลยนะคะแล้วก็มั่นใจในตัวเองไปเลยเพราะว่าความลังเลของคุณนะคะบางทีอ่ะมันทำให้คุณเหมือนพลาดอะไรดีๆไปแบบนี้นะคะก็เป็นได้นะมาดูข้อที่2คุณจะต้องมีความ active ในตัวเองมากกว่านี้นะคะคือหมายถึงอาจจะต้องมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้นะคะไม่ว่าในจากการทำงานนะคะหรือการทำอะไรก็ตามแต่นะจะต้องมีความ active จะต้องมีความแบบว่าไม่เขาเรียกอะไรไม่เฉื่อยไม่เอื่อยอะไรแบบนี้ทำแบบทำอย่างมีไฟอะไรแบบนี้เหมือนกับว่าเตรียมพร้อมตลอดเวลาอ่ะแล้วข้อที่3นะคะคุณจะต้องเป็นคนที่ เหมือนกับว่า ลงมือทำไปเลยค่ะถ้าคิดจะทำอะไรก็ลงมือทำไปเลยนะคะอย่ารีรอเนี่ยนะคะมันจะเชื่อมโยงกับข้อแรกก็คือความลังเลความไม่มั่นใจอะไรเงี้ยค่ะถ้าคิดอยากทำอะไรก็ทำเลยแล้วก็เสริมนิดนึงอาจจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้าง เขาเรียกอะไรใฝ่รู้ใฝ่เรียนรู้สนใจอะไรแบบนี้นิดนึงมีความอยากรู้อยากเห็นนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยแหละค่ะก็คือ3สิ่งนะคะที่ถ้าคุณนะคะปรับเปลี่ยนอีกนิดนึงนะคะมันจะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตคุณเนี่ยนะคะปังปุริเย่มากขึ้นนั่นเองค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่2เลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะวงกลมนะคะสำรับนี้เลยนะมาดูกันเลย สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะอย่างแรกข้อแรกเลยแม่หมอว่าคุณนะจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อย เดือดร้อนหรือว่าขัดสนในเรื่องของเงินทอง สักเท่าไหร่ อาจจะเป็นบางคนนี่เป็นคนที่แบบบ้านมีฐานะอะไรนะอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะหรือว่าทำงานทำการอะไรที่มันเหมือนกับว่าทำให้ตัวเองมีรายได้อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เวลาคุณใช้จ่ายอะไรเงี้ยคุณอาจจะไม่ค่อยมีการวางแผนในการใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะอันนี้นะข้อแรกเลยก็คือเรื่องการใช้จ่ายนั่นเองนะคะให้คุณนะคะวางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆนะคะอย่าคิดว่าเรามีเงินแล้วอะไรแบบนี้มี คือเงินน่ะเนาะแบบใช้ทุกวันมันก็หมดได้เหมือนกันนะคะอะไรแบบนี้เนาะอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของรายได้ในเรื่องของการใช้เงินอะไรอย่างนี้นะคะให้คุณจัดสรรวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะมันก็จะยิ่งทำให้คุณมีวินัยในการใช้จ่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็มาดูข้อที่2เลยนะคะข้อที่2เนี่ยคุณจะต้องกล้าที่จะคิดกล้าคิดกล้าลงมือทำนะคะเป็นคนที่ต้องเขาเรียกเลย เสาะแสวงอะไรมากกว่านี้ต้องมีความใฝ่รู้อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรแบบนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยนะคะส่งเสริมให้คุณเนี่ยมีความรู้รอบตัวหรือมีทัศนคติอะไรแบบส่งเสริมความคิดอะไรอย่างเงี้ยของเรานะคะให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ข้อที่3นะคะให้คุณรู้จักมีเหตุผลนะคะมีเหตุผลไม่ว่าจะคิดหรือจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะจะต้องอยู่บนหลักแห่งความเหตุผลแห่งความมีเหตุผลอย่าใจร้อนหรือว่าด่วนสรุป กับอะไรต่างๆก็ตามแต่นะคะให้คิดวิเคราะห์ให้แน่ใจให้ลึกซึ้งก่อนนะคะว่า นี่นะเรื่องนี้มันเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรนะอย่าแบบเป็นคนด่วนสรุปหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้คุณเป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้นเป็นคนที่เข้าใจ โลกแล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นอะไรแบบนี้มากขึ้นนะคะในการตัดสินใจอะไรต่างๆมันก็จะเกิดการผิดพลาดอะไรแบบนี้น้อยลงแล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่รอบคอบด้วยนั่นเองนะคะและเนี่ยแหละค่ะก็คือ3สิ่งนะคะถ้าคุณปรับเปลี่ยนอีกนิดนึงนะคะมันก็จะยิ่งส่งเสริมให้ชีวิตคุณนะคะปังปังปุริเย่ขึ้นไปอีกค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่3นะคะไป สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะสำหรับนี้นะคะเรามาดูกันเลยนะ3สิ่งนะคะที่คุณปรับเปลี่ยนแล้วมันจะยิ่งทำให้คุณนะคะยิ่งปังมาดูข้อแรกก่อนเลยข้อแรกนะคะก็คือ คุณจะต้องลงมือทำนะ บางทีคุณอาจจะคิดว่าอยากให้ความสำเร็จมันลอยมาหาเราอยากทำอย่างงู้นอย่างนี้ให้มันสำเร็จให้เป็นดั่งใจ เราจังเลยอะไรเงี้ยแต่เราต้องคิดนะคะว่าจริงๆอ่ะเราคนเรามันไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆนะการที่จะอยากได้อะไรนะคะอย่ารอให้มันเกิดขึ้นมาเองมันไม่มีทางเกิดขึ้นมาเองแน่นอนนะคะต้องคิดแล้วก็ลงมือทำด้วยนะคะคุณจะต้องเป็นคนที่คิดอะไรแล้วก็ลงมือทำเลยนะคะอย่าเอาแต่คิดหรือรออะไรสิ่งต่างๆให้มันลอยมาอะไรเงี้ยมันไม่มีทางลอยมาแน่นอนนะคะคุณจะต้องลงมือทำเลยนะสำหรับข้อแรกมาดูข้อที่2คุณจะต้องเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นมากกว่านี้นะคะยืดหยุ่นคือยังไงคือหมายถึงว่าคุณจะต้องรู้จัก การ balance ในชีวิตของตัวเอง อะไรที่ตึงไปหย่อนไปอะไรแบบนี้นะคะมันก็ไม่ดีอะเนาะเงี้ยก็อย่างที่ เราเคยแบบศึกษาพระพุทธศาสนามาอะไรอย่างนี้นะคะพระพุทธเจ้านะก็เคยสอนนะคะว่าคนเราต้องมีความยืดหยุ่นนะคะทำอะไรก็ให้ทำแบบว่า ให้อยู่ตั้งอยู่ในความพอดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยืดหยุ่นในที่นี้ที่แม่หมอจะบอกคุณก็อาจจะหมายถึงว่า ถ้าเวลาคุณ มีปัญหาหรือคุณคิดที่จะจัดการวางแผนอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะต้องรู้จักมีความผ่อนปลนแล้วก็ยืดหยุ่นอย่าตึงไปอะไรแบบนี้อย่าตึงไปอย่าตั้งมั่นในความคิดของตัวเองแล้วแบบว่า คือยังไงอย่างสมมุติคุณเคยทำอย่างเงี้ยคุณเคยทำเงี้ยคุณก็จะทำอย่างเงี้ยโดยที่ไม่คิดถึง ความเป็นจริงว่าถ้าเกิดเรายังทำแบบเดิมต่อไปไอ้สิ่งนี้มันไม่ได้เหมือนกับส่งผลอะไรให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่คุณก็ยังยึดติดกับความคิดเดิมๆอะไรเงี้ยความคิดเดิมๆการทำอะไรเดิมๆที่คุณมั่นใจว่ามันใช่มันถูกทั้งๆที่จริงๆมันอาจจะ ไม่เหมาะกับสิ่งเนี้ยที่คุณจะทำอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะประมาณนี้คุณจะต้องรู้จักมีความยืดหยุ่นผ่อนปลนนะคะมันก็จะทำให้ อาจจะทำให้ดีขึ้นการตัดสินใจหรือการวางแผนทำอะไรต่างๆเนี่ยดีขึ้นแล้วก็อย่างที่3นะคะ คุณอาจจะมีการแคร์สายตาของคนอื่นมากไปนะคะอาจจะแบบมีการแคร์ว่าแคร์การจับจ้องของผู้คนอะไรเงี้ยอันเนี้ยแม่หมอต้องขอบอกให้คุณนะคะต้องรู้จักมั่นใจในตัวเองนะมั่นใจในตัวเองนะคะ คิดอะไรก็ทำไปเลยคุณต้องเชื่อว่าคุณเนี่ยนะคะมีความเก่งมีความมีดีมีสิ่งที่มีดีอยู่ในตัวนะคะแล้วก็แสดงมันออกมาเลยนะคะแล้วสิ่งนั้นนะความมั่นใจของคุณนะคะมันก็จะส่งผลทำให้คุณเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จได้นั่นเองค่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกองที่3ค่ะ